ทุกคนครับ อันนี้คือเบื้องหลังการถ่ายนะครับ คือเราต้องบูไปตรงนี้นะครับ ไปอย่างนี้เลยครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้ เออ เตียนที่เราที่ดอมเตียนที่ดอมเตียนเตียนนะ
โมเมน
ผมเป็นยังไงอันนี้
ไม่กี่สูตรเออแมนยู
เตียนเลยแหละ
เดี๋ยววะ
แม่งตอดหัววะแต่ว่าตอดว่าเขาวะ
เออว่าอี
เออ
แกนี่วะ
โอ้
หลังกันนะครับ ดูสถานที่ถ่ายทำ
ที่บอกกล่องอะไร
โอ้ย เป็นไงบ้างครับ
ก็เย็นดีครับอากาศวันนี้
อากาศอากาศ
เย็น very hot มากครับ
บ้านพี่สกลครับ หนาวแล้ว หนาวมาก หนาวมากเลย
เอาขึ้นแถว
เปลี่ยนไหมปะ อันนี้ก็ได้มั้ง มันหย่อนแสง
แม่ แสงแดดมันอยู่ตรงหน้า
ป้างเป็นไงครับป้างดูดู
โอ้มืดเลยครับ
หนาวไหมครับ
หนาวมากครับตอนนี้ หนาวจนไหมเลยครับ
หนาวมากเลย ดูน้องเดย์ของเรา
ย่าย่าที่จ้า
ตอนนี้ก็เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำมาเป็นที่สวนดอกไม้นะครับ ดูดอกไม้ของเรา สวนดอกไม้สวนดอกไม้สวยมากเลย เบิ้งบอกคนอื่น ให้ตั้งใจถ่ายนะ
ไม่ต้องไปถ่ายเอาของมาถ่ายดู
เออ บอกผู้อื่นตั้งใจถ่าย วันนี้วันนี้ต้องรีบเสร็จนะ ต้องตั้งใจถ่ายนะ เบิ้งเจ้าของเฮ็ดอหย่างยื้อ
ก็รอโทรศัพท์อยู่
ดูน้องแนทนก อันนี้บักป้างบักกล้วยของเรา <laughs> อันนี้คุณครูดอม ไม่ใช่บักดอมแล้วครูดอม
เยี่ยมเป็นผู้ดอมละ
ครูดอม อันนี้
คนสวย
คนสวย คนไม่มีประโยชน์อ่ะ
ครูดอม
อันนี้ต้องเพื่อน
ครับ ครูดนตรีครับ
ครูดนตรี
อยากฟังแบบไม่มีดนตรีอะครับ
ขอสัก ขอสักครึ่งหน่อยครับ ขอ ขอสักท่อนหน่อยครับ
ขอเสียงไม่มีดนตรีหน่อยครับ
ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีจังหน่อยหน่อย
ไม่
อีหยังนะจังหน่อยนะ
อีหยังนะ
ภาพได้ขึ้นโปกครับภาพภาพได้โปกเห็นทั้งสี่แล้วดอก
บรรยากาศดีมากเลย
โอ้ยโอ้ก็มาถ่ายกล้องหน้าก่อนดูดีกว่ากล้องหน้าสวย
เบียร์ เบียร์ฉันละหนายพวกเธอ กูเหลือหน้าอีกเลย
มามา
โอ้ย
มาถ่ายครับ
มาครับ วันนี้ผมเป็นคนถือบอกกรนะครับ
วันนี้จะมาถ่าย วันนี้เป็นคนตากล้องหนึ่งวันครับ
เราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
วันนี้เราอยู่ที่วัดวัดป่าอะไร
อยู่ไม่ไม่ใช่วัดป่าดิต้องเรียกว่าทุ่งดอกไม้สิ
เจ้าถิ่น
อ่าอ่าวันนี้อยู่ที่
คุณดนตรี อยู่ที่วัด
ทุ่งหญ้าทุ่งหน้าสัมมนา
ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์
คือฮอต
มันหนาวแล้วมันน้องจะนิ่ง
ภาษาอีสานครับ
ผู้กำกับใหม่นะครับเนี่ย
อ๋อต่อจากวันนี้
นี่หน้าผู้กำกับหน้าใหม่ครับ
เด็กฝึกงานครับเด็กฝึกงาน
คนนี้โดนปลดออกแล้วเมื่อเช้าถ่ายไม่ได้ครับ
ถ่ายไม่ได้ครับ
เลยได้เปลี่ยนผู้กำกับใหม่
ใช่ไม่ ไม่ประทับใจ
ใช่ครับอันนี้ก็แค่ถือกล้องไว้เฉยๆนะครับ
ใช่ครับ
ผู้กำกับจริงๆก็คืออยู่หลังกล้องนี่แหละครับ
เขียวไอ้นั่นฉันนั่นทำไมสวย
สวัสดีน้องม่วงน้องมันม่วง
ใครน้องมันม่วง
น้องมันม่วง
น้องชมพู
ไอ้น้องชมพู่เหรอไม่ใช่หรอกมันม่วงนะเนี่ย
ไปไปเลยไปเลยอี ฉันชอบอันนี้ค่ะนะมันถึงจะ
พี่ว่าจะของงามเนาะมึง
ค่อยๆเดิน
คิดว่าสวยเหรอ
สวยนะ
ดูความคึกคืนของกองถ่ายวันนี้
นอนไม่หลับเลยนะ
ไม่มีใครเหนื่อยเลยจริงๆ
มา
ต่อไปก็จะเป็น
เธอจะเอาโทรศัพท์ไปเพื่ออะไรล่ะ
อเดของเรา สุดสวย
อืม เดี๋ยวกูอย่างนี
บอกว่าตอน้นี้ผู้กำกับสั่งมาว่าเราต้องถ่ายแบบ
ทำไมมีเยอะจัง
สวยๆนะครับแต่ว่า
ไม่เห็นใช่ไหม
อย่างที่ว่าเลยครับน้อง
แล้วเดินมาสิ
น้องๆหนูๆ
ๆน้องๆหนูก็ดูเอานะครับ
เอาไงก็ได้ให้หนูผอมอ่ะ
เพื่อของอยู่
ใช่ของเบงโอป้า
ครูเบ้งมา ครูเบ้งครูเบ้ง
นี่คือเบื้องหลังนะครับ <laughs>
เดี๋ยวดอกไม้เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งดอกไม้ทั้งต้นไม้ทั้งอย่างไปเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งต้นไม้เดี๋ยวเบิ้ง
เขาพอไปไกลเกิน เขาบอกกับไปไกลเกินหนาว่าเขาใด เสียงว่าเขาหนาเด้ หุ่นดีเหมือนยังลุงพล
แต่แต่แต่
อยู่ที่ไหน
แต่แต่
ก็มีแต่คน
แต่แต่แต่
กดเยี่ยมลุงพล กดโกดลุงพลทุกคนให้กำลังใจ
แต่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 
อยากเป็นแนทนกอยากเป็นแนทนก
แต่แต่แต่
พออยากพออยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนยังคุณป้า
เอีย เอียโอ้ยอยู่แล้วด้วย
ลุงพลกับป้าแตน
ลุงพ่อต้องมีสเต็ปเท่านั้นเลย เอาเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ยหมดแดง
สองสามสี่ action
สุดยอดครับ จะมีเพียงนี้ ดูดู ทั้งวันเลยนะครับ อันนี้เรื่องมากเกินไปครับเขาเลยปลดออกให้มา เป็นผู้นำพาแสงครับ ดู ผู้กำกับหน้าหล่อของเรา
ได้ไหม
วันที่สองกันครับวันที่สองกัน
ไม่คุยด้วย
มันว่างไหม
ไม่ฉันไม่ใช่มันม่วงแล้ววันเนี้ยวันนี้ต้องเรียกฉันว่านางฟ้า
อ่ะฝากฝากหน่อย ฝาก ฝากเฉยๆไม่ต้องไปตาม ฝากอะไรหน่อยบักป้าง
โอ้ไม่อยากไก่โควิดว่ะโควิดเป็นโควิดว่ะ
หลงบ่เล่นน้ำบ่เล่นน้ำคู่
สังเกตตากล้องนะครับตากล้องจะเป็นโควิดนะครับเพราะว่าใส่แมสตลอดเวลา
เออใส่ทำไม
ก็ถอดออกแล้วมันจะหล่อกว่าพระเอกอะครับ
คิดว่าหล่อ น้องๆคิดว่าหล่อครับ
อ่าวันนี้ก็วันที่สองแล้ว
ใช่
เรามาถ่ายที่ไหนกันครับ
เรามาถ่ายที่เดิมกันครับเพราะว่า
เพราะว่าเมื่อวานนี้มันไม่เสร็จ
ใช่
เพราะ ดีลา
พี่อารีลา
ดูไอ้มันม่วง
ให้พูดใหม่
มันม่วง
มัน
ไม่ใช่มันม่วงไส้กรอกยาสู
ม่วง เดอะเดอะเด
ไม่คุย
เฮ้ย
แล้วกระปุกมัน
เหมือนสวยอ่ะ
มันเหมือนสวยครับมันมันเล่นฟิลเตอร์อยู่
มันสวยอ่ะ <laughs> แล้วเจอกัน ดูนักร้อง ครูดอม ครูดอม ดอทคอม เขาจะทำอะไรกันครับเนี่ย ไม่มีใครช่วยเลย บรรยากาศ ผู้กำกับหน้าหล่อทำอะไรครับ ไม่ได้ถ่ายไหมครับวันนี้
ไม่ครับเพราะว่าใส่นี้ไม่ได้ครับ
ดูแดดออกแล้วครับ
ใส่นี้ไม่ได้หรอกครับ เพราะกลัวด่านะครับนี่ ใส่ไม่เป็นไงเนี่ย
ของวันที่สอง แล้วก็วันที่สาม อ่าวันนี้ก็เตรียมฉากต่อไปเลยนะครับ
เขาเอาหมองลมหนาวมาเยือนไปเดือนตุลาถ้าออกไปก่อน
ลมหนาว
เอาอยู่บัด
โอ้ย
วันที่สุดคุณตอนนี้นั้นหนาวแล้ว
ฮ้อนแล้วตอนนี้ ผู้สาวก็หนาวหนาว
โอ้เดี๋ยว ดูมันม่วงของเรานะครับ
คุยด้วยโอ้ยมันจะตกไม่ตกแหละเนี่ย
ว่าสีสดใสที่มันนี่
อืม
ใจคิดถึงเธอเนี่ยเอาหมองเนี่ยได้ดอก หนาวกายไม่เท่าไรแต่
ผู้กำกับหน้าหล่อก็โดนปลดแล้วนะครับนี้
หกแรกเขาเอาไปไป
เปลี่ยนจากคนฉายแสงมาเป็นผู้กำกับแทนวันนี้
วันที่
บางแยกแกล้งพี่ไอ
เอาสองหม่อง
ฟิวรถยู นี่ก็จะเป็นฟิว นั่งถ่ายกองไฟ
เคยเห็นไหมอันพวกพวกกองใหญ่ๆอ่ะที่มันเหมือนลากจูง
ขอกินขนมเลยนะ
มันม่วง โอเค
แล้วเราก็ตัดเป็นฉากฉากเข้าไป
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
บริเอาเป็นจักเทีย ดำไปแล้ว ดำแล้วใช่ไหม นั่น บูป้าอีก สุดยอดครับฉากนี้ ทั้งร้อนทั้งคาย กับน้องมันม่วงของเรานะครับ
สวยมากพี่ไอ
มากเลย
ครับ สวยดูตามพี่ด้วย
ฟิลของ การถ่ายวันนี้นะครับ
อ่าอย่างนั้นแหละ
ไม่ต้องเลยมัน
<laughs> นี่คือเหมือนเดิม ขนาดแดดร้อน
เอาเลย สวย น้องสวยใช่ไหม
สวยแล้วสวยแล้ว
โอเค
ไปสวยบอสนี่สวยแล้ว
ปาปารัสซี่ เมืองเมืองเมือง
ที่แรกที่แรกหยุดตอนมันวะ หยุดว่าอย่างมันกระจายทังที
สาวเมืองนอก โอ้โหมันสวยอะ เดินมาดังแมปมาแต่ไกลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเอา อ่ะ
ทรงผมมันล็อกๆอ่ะ
เสร็จกันแล้วครับ กับเพลงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จอะไรอ่ะ
เสร็จอะไรล่ะ
นี่หมอโทรมา
กับเพลงอะไรนะแป้งเพลงอะไรนะ
เพราะว่าหมอโทร
บ้านพี่สกล
บ้านพี่สกลตอนนี้
เพิ่นนัดมื้อใด
ร้อนแล้ว
คือ เอ็ม วี นี้เราทุ่มทุนมากนะครับทุกคนดู
แนท
หน้าดำคำเครียดเลย
น่ารักหมดเลยมันหมด
กินหน้าพอก็ไว้ไม่อยากบือ
<laughs> อ่าฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับเอ่อสำหรับคลิปนี้พวกเราสองไอทีมงานปีกแดงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน
ที่ช่อง
ช่อง เอ็ม วี ดี ซีรีส์ม่วนนะครับทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
เป็นอะไร cover cover เพลง
พวกเรา ใช่ cover เพลงอ่า บ้านพี่สกลนะครับทุกคนคือพวกเราทำเต็มที่แล้วก็ตั้งใจที่จะปะทำขึ้นมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับผมครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รอติดตามนะคะ